สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเอ่อ ดู ตู้รองเท้าของผมนะว่าผมเก็บรองเท้ารุ่นอะไรบ้างนะ ที่ชอบชอบนะครับ มีประมาณ สามสี่หกเจ็ด สิบห้า สิบห้าคู่นะครับ หรือว่าจะมีอะไรบ้างนะ เราจะดูเปิดประวัติเปิด ว่ามีของแบบแรๆบ้างไหมราคาอะไรเงี้ยครับไปไปดูกันเลย นี่ครับ ก่อนไปผมอยากรู้ประวัติคู่นี้มากครับ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้นะ มันเป็นไนกี้นี่ครับ สายมันเป็นแบบเหมือนหนังนะ ไม่ใช่เชือกอะแล้วก็มีลูกปัด ลายแบบชนเผ่าอะใช่ไหม สวยมากผมซื้อที่ตึกแดงจตุจักรมานะครับ พี่เขายังไม่ทันลงขายเลยผมขอซื้อก่อนแล้ว <laughs> มันแบบแปลกดี ครับผม ใครรู้บอกได้นะฮะ ไปเราไปดูที่แบบพี่รู้ดีกว่านะ พอรู้บ้างนะ ไป นี่ครับ เริ่มจากคู่นี้ก่อนเลยครับ ผมคาดว่าเป็น Adidas Adidas Smile นะ Fun Smile เอ่อ Made in London Smile อะไรทุกอย่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจแต่ว่าสวยมาก ผมเจอที่คานิวาลนะ นี่คือสติกเกอร์ที่เขาแบบว่า มีมาให้ปีมาให้แปะนะครับ นี่มามีเชือก มีเชือก และสติกเกอร์ สติกเกอร์อยู่ไหนนี่ ผมแปะไปแล้วสองชิ้นนี่เหลือเหลือในชิ้นหนึ่ง เป็นเอเลี่ยน ซึ่งเป็นดีไซน์ที่เก๋มากนะครับ เนี่ย มันเป็นยางแบบพัน เนี่ยยางตรงนี้ครับ พันออกมาเนี่ย พันเกินไปแต่มันเหมือนว่าเกินนะ แต่มัน สวยอะ เนี่ย ใครพอแบบรู้รุ่นมันเป็นรุ่นยังไงทำมาไงอะไรยังไงบอกได้นะ นี่ผมยังไม่แน่ใจที แต่สวยมากยังไงก็ต้องมีนะฮะเลยซื้อไว้ก่อน เออ ผมลืมบอกแล้วว่าคู่นี้นะครับ ซื้อมาจากคานิวาลสาขาเล็บเอ่อสาขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เขาจะให้นี่มาเลยกล่องได้กล่องมาด้วย ได้กล่องมาด้วย แล้วก็ ตัวกันชื้น ตัวกันชื้นกล่องเท้านี่ครับ มีหลายสีครับลองไปดูได้นะของยังไม่หมดนะว่าน่ามีนะครับ สวยมาก โอเค นี่ไปแล้วไปแล้ว อ่า นี่ก่อนเลยดีกว่า Nike Air Force One X กับ Minus One นะครับรองเท้าออกก่อน <laughs> เป็นแบรนด์เอ่อเป็น X กับ Peace Minus One นี่เป็นของ G Dragon นะครับ คนน่าจะพอพอรู้จักนะฮะ นี่ ตอนแรกมันเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ สีดำล้วนเลย นี่เขาดีไซน์เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เปื้อนนะครับ ดีไซน์มัน นี่ครับ Peace Minus One จะเป็นดอก ดอกอะไรนะ ดอกเลซี่ป่ะ นี่ครับ นี่สวยมากคู่นี้ เชือกออกแบบมาเชือกใหญ่ๆ แล้วก็มาอย่างนี้เลย และเป็นสีดำล้วนนะครับ อันนี้เขาก็ทำมานะ แล้วตอนแรกเป็นสีดำนี้เลย แล้วลายลายมันค่อยๆลอกออกมา นี่ใส่บ่อยมากนะ ลอกออกมาจนจะลอกหมดทั้งรองเท้าแล้ว จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี้ก็จะลอกแล้ว นี่ครับ Peace Minus One นี่ข้างในเป็นลาย สวยมากครับ ใช้บ่อยมากคู่นี้ Air Force One X Peace Minus One G Dragon คู่นี้ราคาตอนนี้น่าน่าจะประมาณสองหมื่น
ว้าว
เท่าไหร่นะครับสองหมื่นกว่าๆนะ ผมว่านะ โอเค ไป insert นี่ต่อไปมารู้จักกับแบรนด์โฮเอ็มโฮเดมหรือโฮเอ็มอ่ะผมเรียกโฮเอ็มแล้วกันครับ นี่รองเท้าแตะบ้างนะฮะ ดีไซน์เก๋ครับ เป็นลายแบบสีฟ้า ลายแบบ monogram นะครับ มีกับเหมือนไอเนี่ยตัวล็อกเนี่ย สวยมาก ผมมีรองเท้าผ้าใบนะฮะ สีชมพูแล้วก็รองเท้าแตะสีฟ้านี่แหละครับเนี่ยของแบรนด์นี้เลย โอ เอ็ม Denim ผมว่าเป็นแบบว่าเจ้าเจ้าพ่อกางเกงยีนเลยนะ ผมว่าสวยมากออกแบบมา นี่ ส่วนผ้าใบนั้นผมได้ขายไปแล้วนะฮะเหลือแต่รองเท้าแตะนะฮะเดี๋ยวหามาใส่ใหม่นะฮะครับไปต่อ โอเคเป็นเพื่อน ต่อไปเป็นนี่นะไฮไลท์นะ เป็นรองเท้า Nike Air Max เก้าสิบเจ็ด นะครับ สีทอง ไฮไลท์ยังไงอ่ะผมคู่นี้ผมซื้อมาจากพี่ยูบอยทีเจนะ นี่โคตรสวยอ่ะ ถ้าใครมาขอซื้อนะ ผมบอกเลย ขายนะ <laughs> เราว่ากันอีกที นี่ซื้อมากับพี่ยูบอยทีเจนะนี่ราคาคู่นี้อยู่ที่ประมาณในช็อปห้าพันแปด ห้าพันแปดร้อยบาท ห้าพันแปดร้อยบาทนะฮะ แต่คนอาจจะไม่เชื่อว่าเป็นของพี่ยูบอยนะ เดี๋ยวผมเอาสลิปที่เขาส่งมาให้ดูนะ เป็นชื่อเขาเองเลย นี่ครับเพื่อนๆ นี่ จากยูบอยทีเจนะเพื่อน โอเค นี่แหละจะอวดแค่นี้แหละฮะ <laughs> อืมเอาคู่ไหนต่อดีนะ นี่ดีกว่า Converse Simpson โอเค เอา Nike มาพร้อมกันเลยดีกว่า นี่ Nike Air Max ทู X Atmos Air Force One สีส้ม Neon Just Do It อะไรอีกอะอ่ะสองคู่นี้ก่อนนะครับ คู่เนี้ย เป็นคู่ที่แบบว่าเห็นแล้วต้องเอาเลย มันสีสันแบบมันใช่เลยฮะ เขาจะมีเชือก เขา <coughs> จะมีเชือกอะไรมาให้นะ ตอนสตาร์ทออกเริ่มเริ่มแรกๆ คู่ประมาณแปดพัน แปดพันบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ประมาณสี่ห้าพันครับ มีนี่มากับรองเท้าเลยนะ Air Force One Just Do It นี่ไอเนี่ยมันจะมีหมวก มีกระเป๋า แล้วก็มีสีดำด้วยนะ สีดำผมยังไม่มีเลยครับ ว่าจะหาอยู่นะ โอเค นี่ Air Max ทู To Rise อ่า X at Month Air Force One Just Do It นี่ Nike ก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยเก็บไว้นะครับ โอเค ผ่านไปหลายคู่แล้ว นี่ก็ชอบครับ Converse Converse เขาเรียกว่าสีอะไรนะ Converse อ่า Multicolor Japan Edition นะครับ นี่โอ้นี่เขาเรียกกันอย่างนี้นะ ผมก็เรียกตามๆเขามานะ นี่สีสันสวยงาม เหมือนเป็นวินเทจจะวินเทจแล้วมั้งครับว่านะ คนขายว่ามาเงี้ยแบบจะวินเทจแล้วอะไรอย่างงี้ นี่สวย ต่อไป นี่ Vans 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 ธรรมดา Onitsuka Tiger มีอะไรอีกอะอันนี้เท้าแบรนด์เนมกุชชี่ไม่มีอะไรมากครับกุชชี่อันนี้ อันนี้เป็น Adidas Young One ถ้าจำไม่ผิดนะ มีสีนี้ กับสีส้ม นี่ประมาณนี้ นี่เป็นรองเท้าฟุตบอล โอเค ครบแล้วมีประมาณนี้ฮะ ผมจำราคาไม่ได้นะ นี่ อันนี้อ่า Travis Scott นะครับ แล้วอันนี้เป็น อ่า Air Jordan ครับผม นี่ประมาณนี้ คู่ที่แพงที่สุดในตู้นี้ครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นนี้นะ อันนี้นะ อ่า Air Force One อ่า G Dragon Peace Minus One นะครับ น่าจะแพงกว่า แพงกุชชี่ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ รีวิวคร่าวๆนะครับเพื่อน นี่ผมขายไปบ้างแล้วนะ อย่างผ้าใบโฮเอ็มมีแต่กล่องนะ ผ้าใบหายไปแล้ว ขายไปหลายคู่เหมือนกันครับผม โอเค นี่ครับเพื่อน ไม่มีอะไรมาก มาให้ดูของสะสมนะ ไม่ได้จะอวดอะไรนะ เป็นของสะสมแบบว่าความชอบความอะไรเงี้ย ว่ามีคู่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะ ขายไปแล้วบ้าง โอเค พาไปดูอะไร วันหลังพาไปดูอะไรแบบว่าของสะสมใหม่ เผื่อมีอะไรมาของเล่นอะไรอีกนะ ครับผม วันนี้ไปเท่านี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย